นวนิยายอิงชีวิตจริง Secret บันทึกความลับ พ.ศ. 2452 ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวชีวิตของคุณลุงคนนี้ในรูปแบบกึ่งละคร ถือว่าฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์โทรทัศน์ทุกอย่างล้วนมีข้อมูลมาจากความเป็นจริง ชีวิตจริงๆของคนเราก็ไม่ได้ต่างกับละคร และละครเองหลายเรื่อง ก็ผูกโยงเชื่อมติดกับชีวิตจริงมาสร้างกันทั้งนั้น เรื่องนี้ก็เช่นกัน ชีวิตของคุณลุงเกิดในเขตอำเภอหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อ100 กว่าปีก่อน ท่านเล่าให้ฟังว่าเกิดในฐานะครอบครัวปานกลาง ครอบครัวนี้รับราชการส่วนใหญ่และเป็นอดีตมหาปริญญาทั้งหมด พี่ชายคนโตของท่านนั้นก็จบถึงปริญญา 9ท่านเล่าว่าในชีวิตครั้งโน้น การเรียนพ่อของท่านได้ส่งไปเรียนที่กรุงเทพไปพร้อมกับพี่ชายคนที่จบปริญญา 9และแล้วชีวิตก็ผกผัน ในยุคก่อนการจะส่งตังจากภาคอีสานไปสู่กรุงเทพไปให้ลูก ระยะการเดินทาง 3-4 เดือน เมื่อไปถึงท่านรู้สึกน้อยใจ ที่รู้สึกว่าเหมือนพ่อจะลำเอียงให้พี่ชายมากกว่าตัวเอง ท่านบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้ ท่านอาจจะคิดไปเอง ท่านก็ไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความน้อยใจจึงแยกตัวออกมาจากพี่ชาย พอมาเรียนต่อก็ต้องเรียนมูลกระจายก่อน การเรียนมูลกระจายในครั้งนั้นท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่ยาก คนที่เรียนส่วนใหญ่จะต้องสมองดีความจำเป็นเลิศ หากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน บาลีใหญ่หรือมูลกระจายนี้สืบเดิมเนื่องเรื่องราวมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เป็นเรื่องราวที่เรียนได้ยาก เป็นมูลฐานของไวยากรณ์ที่ลึก ท่านเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าปัจจุบันมหาปริญญาตั้งแต่ปท.1ไปถึง9เรียกว่าถ้าหากจะเป็นภาพให้ชัดเจนก็คือรู้ทุกอำเภอจังหวัดของประเทศไทยทุกตรอกซอกซอย แต่ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกับมูลกระจาย มูลกระจายรู้เหมือนกัน แต่รู้ว่าตรอกซอกซอยต่างๆ ใครเป็นผู้สร้างสร้างขึ้นเมื่อไรนี่คือความละเอียดที่แตกต่าง สาเหตุที่เปลี่ยนการเรียนของพระในยุคโน้นพระมหาสมณเจ้าผู้ชาญฉลาดท่านเล็งเห็นว่า 1. ยากเกินไป ลึกเกินไปละเอียดเกินไปอาจจะทำให้กุลบุตรผู้บวชในภายหลังเกิดความท้อใจ ถอดใจ จึงเปลี่ยนระบบการเรียนใหม่ เริ่มเข้าสู่ พอนักเรียนนักธรรมชั้นตรีโทเอกหรือควบคู่ไปเลยก็จะเรียนปริญญาหนึ่งไปเลยก็ได้ ในพ.ศ.นี้ยอมรับว่าสยามประเทศอยู่ในยุคที่กำลังก้าวเข้าสู่การพัฒนา บุคลากรข้าราชการของประเทศส่วนใหญ่มาจากอดีตมหาปรริญญาทั้งนั้น เมื่อท่านจบปท.4 มูลกระจายปท.4 คนในยุคนี้ถือว่ามีความรู้มากจึงเข้ารับราชการได้ง่าย และคนในยุคนี้นิยมชมชอบขาลาย สักยันต์เรียนวิชาอาคมท่านก็เช่นกัน ยิ่งมีดีกรีเป็นมหาปรริญญาด้วยแล้ว การเข้ารับราชการ หน่วยงานที่ท่านเข้านั่นก็คือเป็นพัสดีคุมนักโทษ พัสดีผู้คุมนักโทษนี้เรียกว่าเป็นข้าราชการชั้นกลางถึงสูง ส่วนใหญ่ก็จะมาจากมหาปรริญญาที่จบออกมา ที่จะเรียนทางโลกจริงๆ มาอยู่ที่กรมนี้กองนี้ก็จะมีแต่ก็ส่วนน้อย ต้องยอมรับว่าคนไทยในครั้งโบราณผูกพันกับวัดวาอาราม โรงเรียนกับวัดคือสิ่งเดียวกัน ส่วนผู้หญิงจะใกล้พระเป็นเรื่องยาก คนในยุคก่อนผู้หญิงจึงอ่านไม่ค่อยได้ เขียนก็ไม่ค่อยได้ ส่วนผู้หญิงที่ได้ร่ำเรียนก็จะมีแต่ส่วนน้อย แล้วในยุคที่ท่านเป็นพัสดีคุมนักโทษนี้ การโยกย้ายมันจะต้องผ่านป่าเขาลำเนาไพรไปเรื่อย ฉะนั้น ผู้บังคับบัญชาที่มีตำแหน่งสูงกว่าท่าน ก็จะเรียกใช้ท่านในการคุมนักโทษ เพราะนักโทษที่มีคาถาอาคมนั้น สามารถสะเดาะโซ่ตรวนได้ด้วยอำนาจจิตของเขา หากจะปฏิเสธว่าเรื่องภูตผีปีศาจคาถาอาคมในยุคนี้ใครปฏิเสธมันก็ย่อมมีแต่น้อยมาก เพราะว่าทุกคนเห็นกันอยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันเหลือเชื่อเหนือคำบรรยายที่จะบอกเล่า แต่ทุกคนย่อมรู้เห็นโดยเฉพาะภาคอีสาน เรื่องผีเข้าปอบเข้าคน เรื่องมนต์ดำมนต์ขาวอะไรพักนี้มีทั้งหมด ส่วนการเรียนคาถาอาคมนั้น ท่านเริ่มเรียนตั้งแต่พ.ศ. 2468 เป็นต้นมา จนถึงพ.ศ. 2475 ท่านเรียนคาถาอาคมควบคู่ไปกับการทำงานที่เป็นข้าราชการในยุคนั้น การเรียนก็แปลกท่านบอก ครูอาจารย์ในครั้งโน้นค่าครูค่ายกครูก็แค่ขันห้า หรือว่าผ้าแพรวาแค่นี้เองไม่ได้ยุ่งยาก แต่ท่านก็เล่าความละเอียดว่าแต่ละครูอาจารย์แตกต่างกันไป อาจารย์บางคนก็อาจจะเรียกเงินทองก็อาจจะมี หรือมากกว่านี้ก็ไม่แน่ แต่ส่วนตัวของคุณลุงเองบอกว่าแค่ขันห้าผ้าแพรวาแค่นั้นเองก็ได้เรียน แต่จะต้องทดสอบลูกศิษย์ต่างหมู่บ้านรวมตัวกันมาเพื่อที่จะเรียนวิชาอาคม ท่านจะให้มีดคนละเล่มเข้าป่าไป ดูว่าใครอะไรเป็นยังไง ท่านไม่ได้เลือกลูกศิษย์ที่มีความหวังดีเกินไปเห็นว่าครูบาอาจารย์จะเดินเหยียบหนามเอามีดถากถางก่อน ประเภทนี้จะไม่ผ่าน เพราะท่านถือว่าไม่ได้ออกคำสั่ง บุคคลเหล่านี้ฉลาดเกินไป ไม่เหมาะสมที่จะเรียนวิชาด้านนี้ไม่ได้หมายความว่าลูกศิษย์ที่จะเรียนต้องเป็นคนโง่ แต่ท่านเลือกเอาคนที่รับฟังคำสั่งของอาจารย์เท่านั้น พอผ่านขั้นนี้มาก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นลูกศิษย์ทั้งหมด จะต้องมาเรียนเรื่องของสมาธิจิตในป่าช้า แต่ก่อนขั้นนี้จะเกิดขึ้นท่านบอกว่าการคัดกรองมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการเรียนคาถาอาคมครูอาจารย์จะพูดถึง3ครั้งจำได้ก็คือผ่านจำไม่ได้ก็คือไม่อาจที่จะเรียนต่อได้ เพราะคาถาอาคมจะไม่มีการจดให้กันต้องท่องด้วยปากเรียกว่ามุขปาฐะซึ่งท่านเก่งในเรื่องของการเรียนบาลีมูลกระจายอยู่แล้วการท่องจำจึงเป็นเรื่องง่ายและเป็นทางที่โล่งโปร่งสะดวก นี่คือการเรียนของท่านในยุค แรกๆจนจบหลักสูตรทุกอย่าง เรียกว่าเป็นหมอธรรมช่วยและรักษาในฝ่ายขาวคือช่วยแก้และกันสำหรับคนที่โดนคุณไสยต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันศิษย์รุ่นเดียวกันอาจารย์คนเดียวกันเรียนด้วยกันแต่ก็มีแหวกแนวไปทางมนต์ดำทำคุณไสยใส่บุคคลอื่นเช่นเสน่ห์น้ำมันพลายก็มีเมื่อเงินบังตาทุกอย่างจึงเปลี่ยนไป